วัสดีครับนะครับพี่ๆนะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้มา cover หรือว่ามีกิจกรรมอะไรมาแนะนำนะครับ ก็วันนี้ก็จะมีอ่า พวกกีตาร์นะครับ แล้วก็พวกเอฟเฟกต์นะครับ ที่ผมมีอยู่ในห้องนะครับ จะเอามาปล่อยนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ผมทั้งหมดเลยนะครับ ก็ เราปล่อยเป็นตีเป็นว่าของมือสองนะ ตีเป็นราคามือสองกันดีกว่านะครับ ผมก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ ตัวแรกเลยดีกว่านะอ๋อเริ่มตัวที่งบต่ำๆก่อนดีกว่านะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Paramount นะครับ Tele นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ นะครับ Paramount สภาพใหม่เลยนะครับ ผม เคยแบบใช้ซ้อมเคยพาไปเล่นงานสนุกๆเลยด้วยนะครับ แบบงาน อ่า นะครับ ลายไม้สวยครับ Paramount นะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ปล่อยเท่าไหร่ครับ ผมปล่อยแค่ สามพัน บาทนะครับ ผมสำหรับใครที่เห็นใน YouTube นะ สามพัน บาทนะครับผม แล้วก็ทางช่องทาง Facebook นะครับผมในเพจนะครับ ก็ตัวนี้ค่อนข้างจะดีเลยใช้งานปกตินะครับ อ่านี่ฟิล์มที่ ลูกบิดยังไม่ยังไม่เอาออกนะครับ ยังติดอยู่ นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ สามพัน บาทนะครับ ก็ อยู่ที่ภูเก็ตครับ ใครอยู่ภูเก็ตสามารถ มารับได้นะครับผมหรือว่านัดรับกันได้นะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็ส่งให้ได้นะครับ ตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Slash นะครับ Live for Epiphone Slash นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับนี่นี่ครับ Special นะครับ ทู นะครับ ตัวนี้ก็ที่เขาบอกว่ามันจะมีที่ตั้งสายใช่ไหม ตรงนี้นะ นี่จะมีที่ตั้งสายตรงเนี้ย อ่า มีปุ่มให้กดด้วยนะครับ ตั้งสายในตัวนะครับ โอเค ตัวนี้นะครับ ก็ ของแท้แน่นอนครับ ของแท้ ของแท้ ของแท้นะครับ <laughs> นะครับ นี่ครับ อาจจะมีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ ก็ตามของใช้งานครับผม แต่สภาพอะไรก็ใช้งานปกติอยู่นะครับ ก็ ตัวนี้ปล่อยแค่ เจ็ดพัน บาทนะครับ มือหนึ่งอยู่ที่ หมื่นสองพัน นะครับ ผมปล่อยที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ลายเฟรมสวยนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค ตัวต่อไปเลยนะครับ เป็นงานญี่ปุ่นนะครับ เป็นกีตาร์ญี่ปุ่น body อะไรแน่นมากนะครับ body อะไรแน่นมากตัวนี้นะครับ ก็เป็นงานญี่ปุ่นนะครับ นี่ครับหลังคอ บางคนว่า เอ้ยทำไมตัวนี้ลายมันแบบ เป็นรอยทำไมเยอะจัง ที่จริงไม่ใช่ครับ มันเป็นลายไม้นะครับ นี่ครับ ลายไม้นะ นี่ครับ ลายไม้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ รุ่นของมันอ่ะ จะเป็นแบบ เป็นการ paint แบบ อ่า ไม่ แบบลงเนื้อเป็น ยังไงอ่ะ เป็นแบบ เป็นเหล็กอ่ะ ไม่รู้เป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะ เนี่ยแบบเนี้ย แต่รู้ว่าดีมากครับ ตัวนี้ลายไม้ลายสวยเลยครับ ถ้าใครสนใจนะครับ น้ำหนักก็โอเคเลยนะครับผม เป็นกีตาร์ และถามว่าราคาเท่าไหร่ ตัวแบบนี้ ผมให้แค่ สี่พัน บาทถ้วนครับ ตัวนี้นะครับผม อ่า สี่พัน บาทถ้วนนะครับ ตัวนี้ก็นัดรับได้เลยนะครับ สวยมากครับ คออย่างดีเลยครับ นะครับพี่ๆคนไหนสนใจสี่ สี่พันบาทถ้วนนะครับ สี่พัน บาทถ้วนโอเคนะครับตัวต่อไปเลยดีกว่านะครับผมนะครับทิ้งของในบ้าน <laughs> นะครับก็ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกัน ตัวซ้ายกับตัวขวาเนี่ยครับเดี๋ยวคุยกันพิเศษหน่อยตัวนี้ครับจะเป็น อาร์ จี นะครับตัวนี้ Ibanez อาร์ จี สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม Japan นะครับ Made in นะครับตัวนี้ก็ สปริงสามตัวนะครับคันโยอะไรปกตินะครับตัวนี้ไม่มีคันโยให้นะครับไปซื้อเองได้เลยนะครับแต่ว่าล็อกสายอะไรครบเลยนะครับผมตัวนี้เสียงดีมากครับผมลงคลิปไปใน YouTube เลยด้วยแบบในคลิปแบบคลิปเรียวครับคลิป story อะครับลงไปแล้วนะครับคือแบบดีมากเสียงแบบสุดๆเลยราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ผมปล่อยแค่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับผมปกติเขาจะแบบว่าปล่อยกันราคาหลักหมื่นกว่านะครับแต่วันนี้ เนี่ยครับเอามาให้น้องๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ได้เห็นกันนะครับก็ปล่อยให้ไปที่ เก้าพันเก้าร้อย นะครับผมโอเคครับตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้หลังหลังสุดแล้ว <laughs> นะครับตัวนี้ก็จะเป็น Fender นะครับ Fender Player นะครับ Stratocaster นะครับตัวนี้นะครับจะเป็น Plus Top นะครับพัน top ตัวนี้ลายฟิล์มสวยมากครับ ที่สำคัญที่ผมชอบนะมันมีลายแตกงาเกิดขึ้นโดยธรรมชาติครับตัวนี้มันจะมีลายแตกงาเกิดขึ้นเลยนี่ครับปกติอะ body ต้องผ่านอุณหภูมิผ่านเพื่อผ่านแบบ เกิดการแตกเกิดขึ้นเป็นแบบสีผมไม่แน่ใจว่าเป็นสีในในโตหรือว่า ไม่สีในโตนะที่มันจะเกิดขึ้นแบบนี้ได้นะครับที่มันจะเกิดการรอยร้าวเหมือนเหมือนดินแห้งอะนะครับเป็นสวยมากครับลีลิตลีลิตนะครับตัวนี้ก็สภาพแบบค่อนข้างจะดีเลยนะครับมือหนึ่งอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน นะครับแต่ผมปล่อยแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับคันโยกครบแล้วก็ใบ cer นะครับมีใบ cer ด้วยนะสีแดงนะครับผมตัวนี้ก็ได้ลงคลิปรีวิวไปแล้วในคลิป ชื่อว่าเพลงหน้าไม่อายของพี่ๆ Silly Fools นะครับตัวนี้นะครับโอเคตัวนี้ ของแท้แน่นอนครับไม่มีการโมอะไรเลยนะครับตัวนี้ไม่มีการโมอะไรเลยนะครับ นะครับหนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับ อ่าสองโทนนะครับหนึ่ง volume นะครับแล้วก็โอเคนะครับตัวต่อไปเลยนะครับตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ครับจะเป็น Gibson Studio นะครับตัวนี้ Cross Gibson นะครับตัวนี้จะเป็นแบบอะไหล่ทองนะครับอะไหล่ทองตัวค่อนข้างจะเข้มหน่อยมีลาย flame top แบบ top flame นะครับโอเคครับ fingerboard อะไรก็ดี fret อะไรก็แบบยังยังไม่สึกนะครับยังใช้ได้อีกยาวเลยครับแล้วก็ลูกบิดก็ปกติครับลูกบิด นี่ครับ อืม นี่ครับ ยู เอส เอ นะครับตัวนี้นะครับ ยู เอส เอ ครับผมนี่ครับ รอยมีไหมมีครับรอยมี มีตามการใช้งานนะครับแต่ก็สภาพรวมๆแล้วก็สวยมากครับ นะครับก็ volume ตามนี้เลยครับ ตัวนี้ปล่อยอยู่เท่าไหร่ อ่าตอนแรกอ่ะผมปล่อยไปในกลุ่มที่ สี่หมื่น กว่า แต่ตอนนี้ผมว่าผมกะแบบว่าจะจะเอาของออกแล้วจริงๆครับ ก็จะปล่อยที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับ พี่ๆคนไหนที่มาเห็นใน Facebook หรือว่า YouTube นะครับ ผมจะปล่อยที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับนะครับพี่ๆตัวนี้นะครับจะมีอะไรให้บ้างครับ มีกระเป๋าให้นะครับ ตัวนี้มีกระเป๋าให้นะครับ ก็คือเป็นกระเป๋าที่ผมซื้อใส่เองนี่แหละนะครับ ก็จะแถมไปให้ด้วยนะครับผมก็แต่ถ้าใครสนใจจริงๆนะครับ ทักมาคุยกันได้นะครับ ถ้าหรือมารับเดี๋ยวผมจะลดให้อีกนะครับ ผมคุยกันง่ายๆครับผมถ้าใครอยู่ภาคใต้หรือ อ่าสะดวกให้ผมส่งมากกว่าก็สามารถส่งได้ครับนะครับ ผมตัวนี้นะครับนี่นะครับผมโอเคนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ทุกเกือบทุกตัวในในในตรงนี้นะครับเนี่ยมี สามสี่ ตัวนี้แหละ ที่มีคลิปเสียงอยู่ใน YouTube นะครับ ก็สามารถไปชมเสียงอะไรก่อนได้นะครับ ว่าเออเสียงแนวทางประมาณไหน แบบบางทีเราซื้อของ เราไม่ได้ลองกับตัวอะไรแบบนี้ครับ เราจับ feel ไม่ได้ว่าเราจะถนัดหรือไม่ถนัดก็ศึกษาก่อนนะครับ ศึกษาว่าชอบแบบไหนอะไรยังไงก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เข้าไปดูคลิปรีวิวเสียงว่าชอบแนวทางประมาณนี้ไหมครับ ก็อยู่ที่พิจารณานะครับว่าโอเคไหมนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็มาปล่อยกีตาร์ในห้องนะครับ ผมก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ ฝากรับชมด้วยครับนะครับ เมื่อคืนได้ปล่อยเพลงหน้าไม่อายของพี่พี่ Silly Fools ครับ ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ